ขอให้ประเทศไทยเรา
จงเจริญ
ขอให้ประเทศไทยเรา
มั่นคงยืนยาว
นี่ <laughs> นี่เป็น <laughs> หนึ่งสัญลักษณ์นะครับของประเทศไทย คืออาจารย์ถวัลย์นี่คนดังของเรา <laughs> เมืองช้าง
ครับผม
อ่า <laughs> นี่ครับเชิดชูกันไว้นะครับ สิ่งซึ่ง เป็นหลักชัยของบ้านเมือง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็นี่เป็นอีกหนึ่งสุดยอดคนของคนอ่างทอง อาจารย์ถวัลย์ ใช่ไหมฮะ
ครับจริงๆพื้นฐานแล้วท่านเป็นคน เมืองนักรบอยู่แล้วครับสิงห์บุรี
สิงห์บุรีนะครับเพราะเมื่อก่อนมันก็ถิ่นฐานเดียวกันแถวนี้นะครับ
<laughs>
แล้ววันนี้ท่านได้ทำสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นให้กับ จังหวัดอ่างทอง จะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และก็ประทับใจผู้คนที่จะมาตรงนี้ ความในใจฮะอาจารย์ฮะ
ครับสำหรับ ความในใจ ยามตอนที่เราเป็นเด็ก สมัยเกิดสองพันห้าร้อยนะครับ นะครับวิชาประวัติศาสตร์ของเราก็จะ ถูกบรรจุไปในกระทรวงศึกษาธิการนะครับปัจจุบันนี้ ไม่มีแล้วนะครับ ก็ได้เริ่มเรียน วิชาประวัติศาสตร์มานะครับก็เกิดประทับใจ พระองค์สมเด็จพระนเรศวรอย่างมาก นะครับ เป็นเด็กท่านก็ไม่เคย ไม่เคยแบบเป็นเด็กธรรมดาก็ไม่เคยนะครับนะฮะมีแต่คิดที่จะกอบกู้เอกราชกลับคืนมาให้ได้ ก็เป็นแปลกเด็กอะนะครับนะฮะแต่เป็นอย่างเราๆเนี้ยเราก็ไม่คิดละนะครับกอบกู้เอกราชหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดละนี่ไม่ใช่เรื่องของเราแต่ท่านคิดนะครับท่านกอบหาเวลากอบกู้อยู่ตลอดเลยนะครับ รบทุกครั้ง ผมจำได้ว่าประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่าสิบเอ็ดครั้ง ท่านไม่เคยแพ้ สิบเอ็ดครั้งทัพท่านไม่ใช่แข็งแรงมากเลยนะครับแต่หัวใจท่าน ดุจดังเด็กกล้า นะครับอันนี้ควรที่จะต้องจดจำเอาไว้ก็เกิดการประทับใจทุกครั้งท่าน นำทัพ ออกรบ ข้างหน้า ท่านไม่ได้อยู่ข้างหลังนะครับท่านอยู่ข้างหน้าและท่านก็ไม่เคยไปมองดูว่า จะมีทัพอะไรจะมี ทหารไพร่พลของท่านติดตามมาหรือเปล่าท่านไม่เคยสนใจ ท่านออกนำหน้ารบอย่างเดียวนี่คือความประทับใจนะครับวันหนึ่ง ท่านก็กอบกู้เอกราชกลับคืนมาให้เราได้นะครับสิบห้าปี
อืม
ที่ท่านเฝ้าเพียรพยายาม ประกาศอิสรภาพในบ้านของศัตรูเป็นท่าหนึ่ง ในการอิสรภาพของเราประกาศบนอิสรภาพพระแสงปืนต้นเป็นพระแสงปืนที่ คนเราเรานี่ไม่บุญบินไม่มีบุญญาธิการเนี่ยใช้ไม่ได้หรอกครับนะครับแต่พระองค์ใช้ได้อภินิหารด้วยนะครับยุทธหัตถี หรือกระทำการยุทธหัตถีพระแสงของเงาพ่ายพลไม่ต่ำกว่าสองแสนแต่ท่านชนะด้วยไม่ถึงสิบนายให้สติปัญญาและบุญญาธิการและพระแสงของเงานี่ทำไมจะต้องไม่ไม่ทำไม่ได้แล้วนะครับที่จะทำให้อนุชนรุ่นหลังปัจจุบันเนี่ยผืนบ้านเราเนี่ยจะได้รู้ประวัติศาสตร์บ้านเราก็จะได้เกิดความรักชาติรักแผ่นดินบ้านเรารักสามสถาบันหลักเรานะครับชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ก็กลายมาเป็นอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจริงๆนักรบ จะเป็นเมืองอ่างทองเมืองแสวงหาสิงห์บุรีชาวบ้านบางระจันนะครับก็เป็นแดนนักรบมาก่อนทั้งนั้นเลยเนี่ยเราเกิดมานะครับอยู่ในสายนักรบอยู่ในดินแดนนักรบของเรานะครับวันนี้ผมเองเป็นผู้ริเริ่มนะพี่คำรณเป็นเจ้าภาพพี่อเนกเป็นเจ้าภาพน้องโอเป็นเจ้าภาพและร่วมประชาชนทุกคนเป็นเจ้าภาพผมเป็นผู้ริเริ่ม
ครับ ครับ
นะครับเป็นผู้กระทำการออกนำหน้านะครับเงินทองไม่รู้เอามาจากไหนไม่รู้อะนะครับมีทำให้
อืม
ครบทุกองค์อะนะครับนะฮะจะถามว่าเอามาจากไหนถ้ามีมันเป็นกระสอบกระสอบมา งานไม่เกิดขึ้นหรอกครับ
อืม
เปิดกระสอบมาเสียดาย
มามันมาเอง
เสียดายนะเปิดกระสอบมันทำอะไรวะเนี่ยนะครับพี่อเนกเนี่ยเดิมพันด้วย
เฮ้ย
คุณถวันผมให้ไข่คุณทุกองค์ทุกลูกนะครับ
ร้อยเก้าเมตรนี่ไม่มีที่ไหนใหญ่และสูงเท่านี้ละ
ร้อยเก้าเมตรไม่ใช่เอาแบบสนุก ไม่ใช่เอาแบบสนุกร้อยเก้าเมตรความ
มีความหมาย
อืม
หมายก็คือ ร้อยหนึ่งมอบให้องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านรบทุกครั้งรบด้วยหัวใจเต็มร้อย
อืม
นะครับเก้าองค์ภูมิพลเลย
อืม
นะครับสะดุดไปอยู่ปีหนึ่งแล้วเทิดพระเกียรติให้กับรัชกาลที่เก้าท่านสวรรคต
อืม
นะครับปีห้าเก้าผมก็หยุดไปเลยปีหนึ่งเพื่อเทิดพระเกียรติท่าน
อืม
ตอนนี้ทำหนังสือไปแล้ว ทางสำนักบอก คุณถวัลย์ขอเติมหน่อยนะ เอาเลยครับได้เลยครับหมายถึงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ
ครับ
อันนี้แหละนะฮะอันนี้เนี่ยเราคิดไม่ถึงเลยว่ามันมันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยคือทางเบื้องบนนะเขา ลิขิตไว้หมดแล้ว ว่าใครต้องทำอะไรหลวงปู่โทนเป็นคนบอกนะครับ
อืม
ว่า เขาจัดไว้หมดแล้วว่าใครจะต้องทำอะไรอะไร
อืม อืมอืม
และนี่สามความหมายเนี่ยนะครับเนี่ย
ครับ
และความหมายสุดท้ายเนี่ย
ครับ
มันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับหมายถึงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบร้อยเก้าเมตรนะครับ
อืม ครับครับ
ได้มาเพราะว่าเสี่ยงทายนะเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขียนสนุกและเอามันนะไม่ใช่นะครับพี่คำรณ
ครับครับ อ่าอ่าอ่าครับครับ
นะครับเนี่ยมันคือเทพจัดสรรนะครับ
อืม
คนไทยต้องรัก
แผ่นดินไทย
แผ่นดินไทย
คนไทยต้องหวงแหน
แผ่นดินไทย
เฉกเช่น
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ดีที่สุดยามนี้ ไม่มีอะไรดีเท่า
ไข่นกกระทา เราเอาไปช่วยทุกงานครับ
<laughs> จนอ่างทองดังได้ดังดีนะครับวันนี้เรามาที่ลานอิสรภาพร้อยเก้า
<laughs>
เราก็เอาไข่นกกระทามาให้ผู้คนได้กิน
ครับ
นะครับเอาชนไข่ จริงจริงจริง อ่า แล้วก็ได้ได้เด็กนะจิตอาสานะ
ครับจากโรงเรียนประจำจังหวัดครับโรงเรียนปัทมโรจน์ครับ
เอามาช่วย
ครับผมมาช่วย
จำไว้ลูกการช่วยคน ทำได้ตั้งแต่เยาว์วัย ตั้งแต่เยาว์วัยนะครับ แล้วก็ต่อต่อไปเนาะโตขึ้น ผู้ใหญ่ก็ทำดีหนูก็ทำดีสืบไป เช่นเช่นพระองค์ท่านนะครับ แผ่ขยายอาณาเขตไปจรด ดินแดนเอเชียอาคเนย์ ลาวเขมรเวียดนามมาลายูพม่า แคว้นต่างๆได้หมดเลย ใครจะเก่งเท่าพระองค์ไม่มี พูดถึงพระองค์ท่านหน่อย
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าพระมหากษัตริย์ไทยของเราเนี่ยตั้งแต่บรรพบุรุษมาครับไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือทุกพระองค์กระทั่งกระทั่งพระมหากษัตริย์ไทย ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ปกป้องแผ่นดินสร้างบ้านสร้างเมืองให้เราอยู่เย็นเป็นสุขมากระทั่งทุกวันนี้เพราะฉะนั้น เราเองเนี่ยต้องร่วมรักสามัคคีอย่างที่ท่าน ได้สละชีวิต นะครับแล้วก็มีทั้งหมู่ชนชาวไทยนะครับที่ร่วมรักษาแผ่นดินเพราะฉะนั้น ถ้าเราสร้างไม่ได้ก็อย่าทำลายบ้านเมืองเลยนี่ถือว่าท่านเป็นคนดีของแผ่นดินแล้วครับ
เนาะโดยเฉพาะแผ่นดินของ อ่างทองแผ่นดินของสิงห์บุรีตอนนั้นมันเป็นพื้นเดียวกันเนี่ยนะ
ครับ
ชโลมเลือดหลั่งไว้เพื่อให้มีแผ่นดินนี้อยู่ณปัจจุบันนี้
ผมว่าเป็นความเป็นความภาคภูมิใจ ของคนในแผ่นดินไทยนะโดยเฉพาะแถว ไม่ว่าจะเป็นชัยนาทสิงห์บุรีหรือแขวงเมืองวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองในปัจจุบันนี้เนี่ย แม้กระทั่ง เขาไม่ได้เป็น ทหารตำรวจไม่ได้เป็นข้าราชการแต่ทุกท่านเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อหน้าที่ไม่ได้ทำเพราะความรับผิดชอบทำด้วยจิตสำนึกของความเป็นคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรามองว่า น่าจะเป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
ไข่นี้ก็ไข่เพื่อชาติ ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
เพราะว่ามันหล่อเลี้ยงผู้คนตั้งแต่ แผ่นดินเนี่ยนะ
ครับ
ลากย่ามาถึงระดับกลางแล้วก็ขึ้นไป นี่แหละ นะไข่เพื่อชาติ
ครับ
<laughs> ตกลงวันนี้มากี่ฟอง
เพื่อชาติวันนี้มาประมาณสามสามพันฟอง
โอ้โห
ครับ
เนาะ
ชมรมรักวิเศษชัยชาญมาช่วยห่อ
โอ้ ว่า เนาะ
ค่ะ
ท่านประธานสภาเกษตรกรอ่างทองนะ
วันนี้พวกเราได้มารวมใจกันเพื่อทนุบำรุงรักรักษาแผ่นดินไว้เนื่องจากสมัยก่อนสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยทรง
อืม
สู้รบด้วยพระองค์เองเลยนำทัพศึกวันนี้เกษตรกรผมเห็นว่าเกษตรกรต้องร่วมมือกันเพื่อความสามัคคีของคนทั้งชาติครับ
อืม
อร่อยครับ <laughs> สุดยอด
ถามเจ้าของเหรอ
อร่อยดีมีคุณค่าครับ
ถ้าเจ้าของบอกไม่อร่อยนี่จบนะ
ไข่ไข่อเนกฟาร์ม ไข่นกกระทาอเนกฟาร์ม
อ่างทองยิ่งใหญ่ด้วยฟาร์มไข่นกกระทา
อ่างทองคนมองเมียงแม้ไม่จุดตะเกียงก็สว่างได้ ดูนะเองช่วยให้ใช้ไหลทำนกกระทาเชิญใช้อยู่ที่ วันนี้ฝากมุ่งหน้ามองโอ้ยพระนเรศวร อ่างทองมีสองขาคนนะไม่ใช่หมา อ่างทอง อ่างดีมีคนมามองนี่คืออ่างทองคนต้องมอง ไม่ต้องจุดตะเกียงเขาก็สว่างได้ ดำดำดำนะครับนี่คือคนอ่างทองชื่อก็เป็นมงคล และเป็นหนึ่งในสามจังหวัดของประเทศไทยที่ รวยที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมครับ ใช่ครับ จังหวัดแรกเพชรบุรีจังหวัดที่สองกำแพงเพชรจังหวัดที่สามอ่างทอง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง